INN WHY?
ถ้าเราหยุดส่งประกันชีวิตหรือปิดกรมธรรม์ลงแล้วเนี่ยทางเลือกอีกทางหนึ่งที่เราจะต้องดูหรือว่าเราต้องติดตามผลประโยชน์อีกอันหนึ่งก็คือว่า มันมีช่วงของการขยายระยะเวลาเกิดขึ้นหรือยัง
อืม
นะคะนั่นก็คือการขยายระยะเวลานี้ก็คือว่าเราไม่ต้องส่งเงินนะคะแต่การคุ้มครองของเราจะเป็นไประยะเวลาหนึ่งนะคะด้วยทุนประกันที่เต็มเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวรายละเอียดเราไปรับชมจากคุณพิชาสริโยธินกันค่ะ
อืม
สวัสดีครับ พบกับช่วง HOWTO ประกันภัย กับผมพิชาสยโยธิน ผู้อำนวยการบริหารสมาคมประกันชีวิตไทย วันนี้ผมจะมาพูดถึงกรณีที่ผู้เอาประกันภัยไม่สามารถชำระเบี้ยประกันภัยต่อไปได้ และต้องการยุติการชำระเบี้ยประกันภัยแบบถาวร แต่ยังต้องการความคุ้มครองในส่วนของการประกันชีวิต อยู่นะครับ คราวที่แล้ว เราได้มีการทำความเข้าใจในส่วนของการใช้มูลค่าสำเร็จไปแล้วนะครับ วันนี้ทางเลือกที่ 2 ก็คือการใช้สิทธิ์ของการขยายระยะเวลา เช่นเดียวกันครับ อยู่ในท้ายตารางกรมธรรม์ของท่าน จะมีมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์มูลค่าใช้เงินสำเร็จ และ มูลค่าขยายระยะเวลา วันนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับสำหรับผู้ชายอายุ 30 ปี ที่มีการซื้อประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ ความคุ้มครอง 10 ปี และระยะเวลาชำระเบี้ยประกันภัย 10 ปี นะครับ สมมุติว่าผู้ชายคนนี้ชำระเบี้ยประกันภัยผ่านมาแล้ว 2 ปี และต้องการยุติการชำระเบี้ยประกันภัย แล้วเขาเลือกใช้สิทธิ์ของ ขยาย ระยะเวลาคุ้มครอง มาดูครับว่าเขาจะได้อะไรบ้าง เหมือนเดิมครับ ไปดูตัวเลขณสิ้นปีที่ 2 ไล่มาครับ จะพบว่าถ้าเขาใช้สิทธิ์ณสิ้นปีที่ 2 สิ่งที่เขาได้รับคือขยายระยะเวลาออกไปอีก 7 ปีกับ 305 วัน เห็นข้อแตกต่างไหมครับ ระยะเวลากรมธรรม์10 ปี ขอใช้สิทธิ์ขยายเวลาณสิ้นปีที่ 2 นั่นหมายความว่าความคุ้มครองระยะเวลาของเขาจะไม่ถึง 10 ปีตามที่เขาซื้อแต่แรก ระยะเวลาความคุ้มครองจะลดลงมานะครับ ภายใต้เงินเอาประกันภัย เท่าเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่า ท่านจะเลือกใช้สิทธิ์อะไร ระหว่างการใช้มูลค่าเงินสำเร็จ กับ การใช้มูลค่าขยายระยะเวลา ทั้งสองแบบนี้มีข้อดีคนละแบบครับ อยู่ที่ความต้องการของท่าน ท่านต้องการเงินเอาประกันภัยเท่าเดิม ระยะเวลาความคุ้มครองแน่นอนครับต้องลดลง แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการระยะเวลาความคุ้มครองที่เหลือให้ขยายต่อไปจนถึงสิ้นสุดสัญญา เงินเอาประกันภัยก็ต้องลดลง อยู่ที่ความต้องการของท่านครับเหนืออื่นใดเลยท่านสามารถปรึกษาที่บริษัทประกันชีวิตที่ท่านทำประกันชีวิตอยู่จะได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ